คลิปนี้เรามาดูโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับลำดับเลขคณิตกันนะเนี่ยโจทย์แบบเนี้ยเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะเริ่มยากละเราต้องรู้เทคนิคถ้าเรารู้เทคนิคเรื่องนี้จะไม่ค่อยยากมากนะเรามาดูกันโจทย์ข้อนี้ ถ้าในลำดับเลขคณิตนี้เขาบอกมาก่อนเลยนะว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะขีดเส้นใต้ไว้เลยถ้าเป็นลำดับเลขคณิตแสดงว่าสูตรที่เราจะใช้ก็จะเป็นสูตรลำดับเลขคณิตใช้ได้เลยคือสูตรนี้นะหวังว่าน้องๆคงจะจำได้แล้วนะ an เท่ากับ a1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณด้วย d นะ an คืออะไร an คือค่าของพจน์ที่ n a1 คือค่าของพจน์ที่1นะ n คือพจน์ที่เราสนใจนะส่วน d คืออะไรคือผลต่างร่วมนะ อันนี้เราต้องรู้ก่อน แล้วโจทย์เขาบอกว่าในลำดับเลขคณิตเนี่ยมีพจน์ที่10มีค่าเป็น67แปลว่าอะไรพจน์ที่10มีค่าเป็น67แปลว่าถ้าเราไปดูในสูตรนะถ้า n ตัวเนี้ยเป็นเลข10ตัวนี้ก็จะเป็นเลข10 a 10ก็จะแทนด้วย67ไปเลย นั่นคือความหมายเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าตรงนี้ถ้าเกิดเราให้ n เป็น10 a 1ไม่รู้ติดเอาไว้ n รู้ละถ้าตรงนี้เป็น10ตรงนี้10ด้วยตรงนี้ลบด้วย1 d รู้ไหม d ก็ไม่รู้นะ ถ้าโจทย์บอก a 10เท่ากับ67มาเนี่ยแสดงว่าเราต้องติด a 1กับ d เอาไว้ a 10เขาบอกมาแล้วคือเท่าไหร่คือ67เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถเขียนได้เลยว่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ67บอกได้ทันที นะเดี๋ยวครูเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะ นะตรงนี้เป็น67นี่คือเลขตัวนี้สามารถแปลงมาเป็นสมการได้หนึ่งสมการก็คือ67เท่ากับ a1 บวกด้วย 9d ให้เป็นสมการที่1นะสังเกตดู ตัวนี้1ตัวจะได้สมการ1สมการตัวแปรมี2ตัวคือ a1 กับ d แสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าเกิดเขาให้แบบนี้มาอีก1ตัว เราจะได้สมการมา2สมการตัวแปร2ตัวแปรคือ a1 กับ d แก้สมการหา a1 กับ d ได้เราก็จะได้คำตอบข้อกอไก่กับข้อขอไข่ แก้ยังไงเรามาดูกันนะมาดูตัวที่2ตัวที่2เขาบอกว่า a 22มีค่าเท่ากับ151ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะทำเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือตัวนี้เป็น151เท่ากับ a1 บวก n นะถ้าแทนค่าด้วย151 n จะเป็น22เวลาเข้าสูตรก็จะเป็น22ลบ1 22ลบ1เป็นเท่าไหร่เป็น21นะครูจะลัดเลยนี่อย่างนี้ได้มา2สมการแล้วเราก็แก้สมการ2ตัวแปรนะคนไหนแก้สมการคล่องๆก็สบายๆแต่ถ้าคนไหนแก้สมการไม่คล่องก็ต้องฝึกนะฝึกแก้สมการให้คล่องอะไรที่มันเป็นเบสิกของม.ต้นเนี่ยฝึกเอาไว้ซะนะมันจะได้ไม่มีปัญหาที่หลังนะ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บวิธีการแก้สมการง่ายๆเลยถ้าเจออย่างนี้เสมอเลยนะเอา2สมการมาลบกันนะก็คือจะเอาสมการที่2ตั้งลบสมการที่1นะจริงๆเอา1ลบ2 2ลบ1เหมือนกันนะแต่พอดี สมการที่2เนี่ยค่ามันเยอะเวลาลบกันมันจะได้ไม่ติดลบนะเวลาลบก็เอาตัวเลขลบตัวเลขตัวนี้ลบตัวนี้ได้เท่าไหร่ ได้ลงท้ายด้วย4อันนี้ได้8 84เท่ากับอะไรจะสังเกตว่าเวลาเราลบปุ๊บ a1 ตัวนี้มันเหมือนกันเนี่ยลบปุ๊บหายปั๊บเลยนะเพราะฉะนั้น a1 หายไปก็เอาตัวนี้ลบตัวนี้ได้เท่าไหร่ก็ได้12คูณด้วย d นี่นะได้นี้เสร็จปุ๊บได้ออกมาแล้ว d เท่ากับเท่าไหร่ d ก็เท่ากับ84หารด้วย12ก็มีค่าเท่ากับ7ได้มาแล้วข้อนี้นะได้คำตอบของตัวนี้ละเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ7ถัดไปถ้าจะต้องการหา a1 ทำไงเราก็จะเอา d ตัวเนี้ยไปแทนค่าในสมการใดสมการหนึ่งในนี้ก็ได้นะก็แทนค่าในสมการง่ายๆก็คือสมการที่1แทน d ในสมการที่1แทน d ใน1ได้อะไรเอ่ย นะ d แทนด้วยเลข7ก็จะกลายเป็น67เท่ากับ a1 บวกด้วย9คูณด้วย7 9 7 6 3ย้ายข้างไปธรรมดาเพราะฉะนั้นจะได้ a1 เท่ากับเท่าไหร่ a1 เท่ากับ67ลบด้วย63เท่ากับ4ได้ a1 เท่ากับ4ได้มาอีกคำตอบหนึ่งละนะ a1 เท่ากับ4นะไม่ยากไม่ยากได้2ตัวนี้มาปุ๊บต่อไปถ้าจะทำตัวอื่นก็เหมือนกับตัวอย่างคนก่อนละนะ ต้องการหา a 32เข้าสูตรเลยนะต้องการหา a 32ก็ a 32เท่ากับอะไรเท่ากับ a 1 a 1คืออะไร a 1คือ4บวกวงเล็บ n n คือเท่าไหร่ n คือ32ลบด้วย1คูณด้วย d d คือเท่าไหร่ d คือ7เนี่ยก็แทนค่าไปธรรมดาธรรมดาไม่มีปัญหาอะไร ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ยก็จะได้เท่ากับ4บวก31คูณด้วย7เท่ากับ4บวก7 1 7 7 3 21ก็จะได้เท่ากับ221นะก็จะได้เป็นคำตอบข้อนี้ เท่ากับ221ต่อไปงองูให้หาพจน์ทั่วไปก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเวลาเขาให้หาพจน์ทั่วไปเนี่ยเวลาเราตอบต้องตอบสไตล์ไหน เวลาให้หาพจน์ทั่วไปจำไว้เลยนะสิ่งที่เราจะต้องติดเอาไว้คือตัว an ติดเอาไว้อะไรอีกแล้วก็อีกอันคือตัว n ติดไว้2ตัวนะก็คือเวลาจะหาพจน์ทั่วไปเนี่ยเราก็เข้าสู่ธรรมดาติดตัว an กับตัว n เอาไว้ a1 กับ d แทนค่าเข้าไปเพราะฉะนั้นหาพจน์ทั่วไปหาไงหา an ก็จะได้อะไรได้ an เท่ากับ a1 4 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณด้วย d d คือเท่าไหร่ d คือ7นี่แล้วก็กระจายจัดรูปนิดนึงนะก็จะกลายเป็น4บวก 7n ลบ7เพราะฉะนั้นก็จะได้ an เท่ากับเท่าไหร่ ก็เป็น 7n ลบด้วย3นะ 7n ลบ3นี่คือพจน์ทั่วไป โอเคไหมนะสุดท้ายนะอันนี้ได้คำตอบแล้วได้พจน์ทั่วไปคือ an เท่ากับ 7n ลบ3ข้อสุดท้ายเขาถามว่าไอ้เลข277เนี่ยคือพจน์ที่เท่าไหร่ในลำดับนี้นะข้อนี้ก็ไม่ยากถ้าเกิดเรารู้ข้ององูมาเรียบร้อยแล้วก็แปลว่าเราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิด an เป็น277จะได้ n เป็นเท่าไหร่ก็คือแทนค่าลงไปในสมการของข้ององูในพจน์ทั่วไปได้เลยโอเคไหมนะเพราะฉะนั้นเวลาจะหาข้อจอจานเนี่ยเราก็แทนค่า an ด้วยอะไรเลย277เลยเท่ากับ 7n ลบด้วย3แล้วก็แก้สมการ n ที่เราได้คือพจน์ที่เราต้องการโอเคไหมนะก็ย้ายข้างก็จะกลายเป็นย้ายไปเป็นบวกก็จะเป็น280เท่ากับ 7n ก็จะได้ n เท่ากับ40แปลว่าอะไรแปลว่า277ในลำดับเนี้ยนะในลำดับเนี้ย277คือพจน์ที่40นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบ n เท่ากับ40แค่นี้นะโอเคไหมโจทย์สไตล์เนี้ยน้องๆต้องฝึกทำเอาไว้นะมันเป็นโจทย์ basic ที่ข้อสอบออกแน่นอนนะข้อสอบออกเยอะข้อสอบออกเรื่อยๆนะฝึกทำให้ชำนาญคืออย่าใช้เวลาเยอะฝึกทำให้คล่องรู้วิธีคิดอย่างเดียวไม่พอนะเราต้องฝึกทำให้คล่องคิดเลขให้แม่นๆนะแล้วน้องจะทำคะแนนในห้องสอบได้ดี โอเคนะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้อย่าลืมนะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนนะกดแชร์ให้คนอื่นที่เขาอยากจะรู้ที่เราอยากให้เขารู้เรากดแชร์ให้เขาเราได้ความรู้ เห็นนะคลิปถัดไปเจอกันนะเพจ Dr.Wutปลดล็อกทุกปัญหาการเรียนติดตามเอาไว้ติดตามเอาไว้น้องจะได้ความรู้เยอะโอเคคลิปนี้ ขอแค่นี้เชิญ